สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเย็น อยู่กับ YouTube ช่องรถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ มาดูอาจารย์อ็อดเติมน้ำมัน เติมพลัง ตอนเลิกงาน ประมาณเที่ยว ฮะ ยังไม่ได้นับ อันนี้อะไร เกือบรอวะ เกือบรอหรือเกือบ ฮะ เกือบยุ่น โอ้ นึกว่าเกือบรอ เกือบยุ่นครับ มันยุ่นแล้วเด้ เนี่ย มันยุ่นแล้ว มันยุ่นจนขาดแล้วนี่ <laughs> โอ้ วนไหม วนมีแต่เลดมาเลยดู โอ้ สมพอแต่มันดังแปรแหละ ชัดแปรเลย รั่วแรงป่ะ ฮะ รั่วแรงไหม มันรั่วแรงไหม
อะไรรั่วแรง
ไอ้ตัวนั่นแหละ
ก็ซื้อมา
ปกติมันแห้งนี่เนาะ แล้วต้องใส่ไปกินบ่
ต้องใส่ไปกิน
น้ำมันเหลือกี่ขีดนี่
สอง
สอง หมดไหมถังหนึ่ง 2 ขีด ฮะ 2 ขีดเติมถังหนึ่งไม่หมดบ่ เติมเสร็จก็จอดไว้นี่เลย เติมเสร็จก็จอดไว้นี่เลย เออ ขับไปทำไม
เอาละ สระน้ำไม่ได้ขุดหรอ
ฮะ
สระน้ำ
อีจะค่อยวันหลังก็ได้ เออ พรุ่งนี้ก็ได้ อันนี้มันได้เดินมานี่แล้ว เติมเสร็จก็จอดไว้นี่เลย พรุ่งนี้เราไม่ได้เติมเราก็เดินไปนู่น
เหมือนวาล์วเคกตัวหนึ่ง
ฮะ
เหมือนวาล์วมันเคกตัวหนึ่ง
บ่ เดี๋ยวดูคันนี้ก่อน เติมน้ำมัน XM ครับ กำลังเติมน้ำมันอยู่ตอนนี้ เติมเชื้อเพลิงอยู่ โอ้ เติมแบบนี้เลย
เฮ้ย นู่นน่ะ เฮ้ย มุมไหนคะ มุมสงกรานต์น่ะ นี่กี่เปียกคอเนาะ นี่นมเตะวะ
น่า ตรา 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 ตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน
นี่แหละ นี่แหละ
ตรงไหน ร้านไหน
ร้านนั่นแหละ วันนี้เออ เจ๊
ฮะ
โอนกินเงือบเองน้อยนั่นแหละ
นี่
ก็เพียงกินเงือบอะ
เอามันออกแค่นี้นะ ออกน้อยแท้ ฮะ ออกน้อยแท้ เออ ดีดี ใช้มอเตอร์อย่างงี้ไม่ต้องปั่นเนาะ
นี่นะ กรองมันเยอะ
ฮะ
กรองมันเยอะ
อันนี้ต่อแบตอะไร รถไถวะ อ๋อ เทรลเลอร์ สตาร์ทติดไหมนี่ ง่ายมากเลยครับ เติมน้ำมัน
เอาเรียบได้งงเยี่ยมนี่แต่นิน
ไอ้เต็มทางได้กี่วัน ฮะ 2 วันครึ่ง
แล้วแต่งานถ้างานอย่างนี้ก็2 วันก็เกือบหมด
อ๋อ
ถ้างานชาวบ้านก็2 วันครึ่ง
พอๆกับมาร์คทีเลย จะเผยจะประหยัดกว่าอีก
ทำไมมันมีอาการแบบเข้ามารั่วตรงไหนก่อน
อ๋อ รับโทรศัพท์ก่อน
แล้วแต่งานนี่แบบนะทำงานครึ่งวันทำงาน2 ชั่วโมงก็ได้หลายวันบอก
นี่งานครึ่งวันเนาะ เออแล่นมาความรวย
งานครึ่งวันเนาะ ครึ่งวัน
นะไอ้สั่งงานน่ะ เมา ก็ต้องมาชั่วโมงว่าจากแต่ไม่เคยลืมเลย
โหลครับ
วันหนึ่งได้2 ชั่วโมงเนาะ
ครับ
นับวันเนาะวันหนึ่ง
ผมอยู่กระสังครับ ครับ เอ๊ะก็มาอยู่นี่ดิเป็นเดือนเดือนกว่าแล้วตั้งแต่มาเลย ครับ อันนี้ลงลูกใหม่ครับ เขาจะขายป่ะ อ๋อ ไม่มีแล้ว200จักหาตรงไหนหรอก มีแต่ในเฟซอะดูในเฟซแล้ว อ๋อ ครับ อ๋อ อ่า <coughs> อ๋อ บอกงานเยอะกว่าถนน โอ้บ้านเราก็รถเยอะแล้ว <laughs> ครับ อืม นั่นแล้ว อ๋อ อืม ก็มีแล้วมีอยู่ของโชคอำนวยแหละ ครับใช่ร้านด้วย อยู่นู่นไม่ต้องเช็คเด้อ อยู่ไอ้ไกลอ่ะ
บอย
ไอ้ไกลอ่ะเช็คกับพี่
เอานี่ไปทางนี้นี่
คิวขุดแล้ว ครับ ไม่รู้แล้ว <laughs> โอ้
ถ่ายภาพถ่ายภาพ
ครับ ครับครับครับ เอาไปไหมนะ โอ้ยทำไมน้ำมันมันเต็มแท้วัด
เธอ
<laughs>
เอา
ไปไหมนะ
แล้วไม่มา
<coughs>
สายมันโดนดินนะ
นี่
นี่ จับข้างไม่ใช่บ่
ยังไงนี่
ได้ลุง
โน
เดี๋ยวปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน ไอ้ยกสายเนี่ยให้น้ำมันมันขึ้นมอเตอร์ก่อน
ทำไมไม่ออกล่ะ เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันต้องล่อมันต้องล่อ โอ้เติมน้ำมันมายังไงเต็มถังแท้
จะโป้ได้เท่าไหร่
<coughs>
ประมาณ40นี่แหละ
แล้วอยู่นู่น รวมกันอยู่นี่เลยไหม
ฮะ
แยกวะเนาะ
บ้านเนี้ย
แยกวะค่าเซี่ยวคนละเที่ยวไม่ใช่เหรอ
ทางนี้นะ
ไม่บ้านนี้นะเนี่ย
ก็ถามตาดูอ่ะตาแกว่ารวมมั้งวันก่อนก็ว่ารวม
แต่ว่าในหน้าเดียวกันดิ ก็ว่าเขาหากินด้วยกันเถอะ
ไม่ถ้าคนละบ้านทำไมไม่แยกไว้ก่อน
ไม่รู้แล้ว เมื่อวานก็รวมไม่ใช่เหรอ
เมื่อวานก็รวมดิ
ใช่
ที่ไหน
โอ้ มือหยอ
อันนี้นะ
ฮะ
58เอง
โอ้มึงหยอสาย
โยนายจะนำลาบอย
โอ้สองคน
ฮะ
แปดสองคน
ฮะ
แปดสองคน
18 2 คน สับสายแทบไม่ทัน
เออยับเลย
สับสายแทบไม่ทัน
ยับเอาชั่วโมงครับพลิก
ตอนเช้าอีกหนึ่งมาเนาะตอนบ่ายอีกหนึ่งมา
เอาชั่วโมงครับพลิกเอาคุยชั่วโมง
นี่จะน่าเลยชอบแบบแอบถ่ายรูปใน รถเลยดิ
ไว้คอมเมนต์เนาะ
โอ้เลว
ไว้คอมเมนต์เนาะ
ได้ถ่ายไหมเมื่อกี้เท่าไหร่ ถ่ายไม่ทัน
ไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยวตัวจะถ่ายไหม
เออดีใจเขาดีใจ เชฟบอยเขาดีใจ
30ผมไม่เชื่อ
เอ๊ะออกแรงอยู่ดีเนาะ ออกแรงไหมวัด เออทำไมรอบนี้ไม่มีฟอง แล้วนี่อะไรไว้จับเหรอไว้ถือเหรอ12หรือ24โวลต์นี่12โวลต์บ่
เป็นหอยโขงครับพี่แม่หอยโขง
เรือไหม
เยอะๆเลย สองรอบได้ไหม
แล้วทำไมไม่เติมให้หมดเนี่ย
ให้เขาดูให้รถดำ
ฮะ
สายมัน
บอก เริ่มดูแต่มัดมาบัดทาง
เออ
โอ้จำได้กันนี่ อะไร
ไม่ต้องปั่นเลยเนาะ ต้องปั่นเลยโอ้สบาย
สบายไหม
น่าซื้ออยู่พี่
เอ้ยเติมน้ำมันกี่กิโล
สอง
พังอันหนึ่งแล้วอันนี้ ถอยเอา10
พรุ่งนี้
ล้อถอยเหยียบ
ได้อยู่ประมาณ10,000 บาท
พรุ่งนี้ไม่ต้องเติม
ฮะ
พรุ่งนี้ไม่ต้องเติม
เติมยังไง
เอาก็เติมแล้วสองเนาะ
เติมสองพี่ก็รู้ว่า ผมกลับมาเที่ยวสุดท้ายกลับมาไม่ถึงรถพี่เหรอ สะดุดแล้วอ่ะดึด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 แล้ว
อ๋อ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 
อันโก้ได้เท่าไหร่30ไม่รู้ยังไม่รู้เลย ปีเลยอาจารย์โก้
สวัสดี ฮะ
ถัง
เอาถังทำอะไร
อันนี้เอา
เติมน้ำมัน
นี่
ยกนี่
ผัดคอเสร็จโก้ไว้ก่อนมา
ดู ร่างตัวเลย
เอ๊ะทำไมแกไม่รอใส่ตัวนี้เลย
โอ้ไปตะแล่เนี่ยน้องไปเหย
ทำไปเหรอ
เกือบเต็มแล้วเนี่ย
ทำไปเหรอ
ไปเต็มแล้ว
จอด ทำไปเหรอ ฮะ
ดูกันเลยดูหนังเลย
ดูเลย ดูเลย
นัดเลยมนุษย์
ป่านนี้มุดเลย
เอาไป เอาไป
ก็เติมไม่นะ
นี่ต้องตั้งเลยโน่นนู้น นี่
ให้ตูดมันเข้าไปข้างในอ่ะ
อันเล็กอันนี้เรียกได้ยั่วเรียกได้ยั่ว
เนี่ยเธอ
เฮ้ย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 เจ๊
เฮ้ยลง
โอ้เป็นมันใจเหงา
ได้เจ๋ง จานออดเติมเสร็จแล้ว แกเอาไปไหนอ่ะออดนะ เอาไปไหน เอาไปไหนนะ ฮะ อ๋อ แม่งก็มันจับดูดอันนี้เฮ้ย ฮะ สัล ฮะ บัดดะดิ ខ្លាញ់គេបែងនេះเลย ដាក់ជុំគ្នាតែម៉ត់នេះហើយ เออ เอ๊ะ ก็ដាក់រថกระบะខ្លះវ៉ា ผมนี่อยู่รถกระบะมาดูដាក់ខ្លះ มากลอน ตุเปรอ <coughs> เรียบร้อย จารย์อ็อดเติมน้ำมันเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะเดินไปหาที่จอดแล้ว ว่าจะจอดแถวนี้ก็เกะกะ รถเยอะเหลือเกิน เอา เดี๋ยวผมไปเช็คเที่ยวก่อนครับ เอา มาเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องรถดั้มสวยๆ จารัตน์ด้วยนะครับ กดรูปกระดิ่งด้วย เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆ เอา สวัสดีครับ